สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีด้วยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีพาท่านผู้ชมทางบ้านมาดูฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับเลี้ยงอย่างไรทำอย่างไรนะครับเลี้ยงนานเท่าไหร่นะครับถึงได้ขายนะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศการให้อาหารไก่ในตอนเช้านะครับ ฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองฟาร์มนี้นะครับก็เลี้ยงหลายตัวพอสมควรนะครับน่าจะเกือบสองร้อยตัวด้วยกันนะครับ ผมได้สอบถามข้อมูลนะครับกับคนเลี้ยงนะครับกับเจ้าของฟาร์มนะครับ ก็ได้ ข้อมูลอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องทางบ้าน ได้รับฟังด้วยกันนะครับไปดูกันเลยนี่คือไก่พื้นเมืองนะครับ ที่เจ้าของฟาร์มได้เลี้ยงเอาไว้นะครับมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ การให้อาหารก็คือจะให้รวมกันเลยนะครับตั้งแต่ไก่อายุสองเดือนนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่เลี้ยงอยู่ในฟาร์มนี้นะครับจะให้อาหารเป็นสูตรเดียวกันทั้งหมดเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ปล่อยไก่นะครับ ก็จะล้อมรอบด้วย ตาข่ายนะครับปิดอย่างดีมีรั้วรอบขอบชิดอย่างดีนะครับมีที่พักสำหรับไก่ในตอนกลางวันนะครับ มีพื้นที่ให้ไก่ได้ออกกำลังกายได้คุยได้เขี่ยเป็นบริเวณกว้างนะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับก็จะ ไก่พวกนี้นะครับก็จะเข้าคอกนะครับเข้าเล้าโดยอัตโนมัตินะครับมีที่หลบฝนมีที่ป้องกันเกี่ยวกับสุนัขนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นอันตรายต่างๆนะครับที่จะมารบกวนลูกไก่หรือว่ารบกวนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเป็นคอกอย่างดีนะครับไม่สามารถ เข้าไปขโมยได้แน่นอนนะครับสุนัขก็ไม่สามารถเข้าไปรบกวนได้นะครับแต่ในตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ก็จะปล่อยไก่พวกนี้นะครับออกไปคุ้ยเขี่ยไปหากินนะครับ ได้ไปเดินตามธรรมชาติพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะได้ผสมตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะมีทั้งสองเดือนสามเดือนนะครับรวมไปถึงไก่ที่กำลังขายได้นะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับก็เจ้าของฟาร์มบอกว่าน้ำหนักที่สามารถขายได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลไม่เกินกิโลไม่เกินกิโลเจ็ดนะครับ พ่อค้าเขาจะมารับซื้อนะครับ นี่คือลักษณะของการเลี้ยงนะครับส่วน ลูกไก่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ฟาร์มนี้ก็ใช้วิธีการเลี้ยงแบบ เอาไข่ไปฟักในตู้ฟักไข่อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะไข่ตลอดนะครับไข่ได้ตลอดเลยนะครับไม่มีการกกไข่แบบ แบบเป็นตัวนะครับนี่คือลักษณะของการเลี้ยงในฟาร์มนะครับ วิธีการเลี้ยงง่ายๆนะครับให้อาหารเช้าเย็นนะครับดูแลเรื่องความสะอาดดูแลเรื่องน้ำนะครับแล้วก็มีการให้วัคซีนไก่ลูกไก่นะครับแล้วก็ให้ยาผ่านน้ำนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงของฟาร์มนี้นะครับ ส่วน การจับไปขายนั้นนะครับ น้ำหนักที่ผมได้พูดไปนะครับหนึ่งกิโลนะครับประมาณหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะครับพ่อค้าจะชอบแล้วก็ที่สำคัญนะครับไก่ต้องสมบูรณ์นะครับขนสวย นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะชอบ ขาเหลืองนะครับไม่ชอบไก่ที่เป็นไก่ผิวดำเนื้อดำนะครับนี่คือพ่อค้าจะชอบนะครับเขาจะคัดอยู่ประมาณนึงนะครับวิธีการสังเกตวิธีการเลี้ยงก็จะเลี้ยงตั้งแต่ลูกไก่นะครับ หนึ่งเดือน พอถึงสองเดือนเนี่ยนะครับก็จะเริ่มปล่อยแล้ว สองเดือนน้ำหนักก็จะประมาณเกือบ ถึงครึ่งกิโลนะครับ สามถึงสี่เดือนนะครับถ้าขนสวยได้น้ำหนักถึงเกณฑ์นะครับ ก็จะจับไว้นะครับแล้วก็พ่อค้าเขาจะมารับซื้อไปนะครับนี่คือลักษณะการซื้อขายการจำหน่ายนะครับส่วนราคานั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับ บางที่นะครับราคาก็จะถึงร้อยไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบบาทเลยนะครับ ต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับบางที่ก็จะประมาณแปดสิบ เก้าสิบ นะครับเจ็ดสิบก็มีนะครับแล้วแต่ที่นะครับแล้วแต่จังหวัด และแล้วแต่ความต้องการของตลาดนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับได้ เลี้ยงไก่นะครับไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ รอบข้างสังเกตได้นะครับก็จะล้อมรอบอย่างดีนะครับ ไก่ก็อยู่ข้างในนี้นะครับสัตว์ข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้นะครับมีพื้นที่ให้ไก่ได้พักนะครับเป็นซุ้มต่างๆนะครับแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยไก่เวลาหลบแดดหลบฝนนะครับก็จะมาพักตามเพิงนี่แหละนะครับนี่คือต้นไม้นะครับเอาไว้ให้ไก่ได้คุยได้เขี่ยได้หลบแดดนะครับในตอนกลางวัน มาดูตอนเย็นกันบ้างนะครับทีนี้บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับพระอาทิตย์เริ่มตกดินนะครับ ไก่พวกนี้เนี่ยก็จะรู้เวลานะครับแล้วก็เป็นเวลาเริ่มเข้าคอกแล้วนะครับเริ่มเข้าเล้าแล้วนะครับก็จะรู้เวลาว่ากินเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะ เข้าไปที่นอนแล้วนะครับที่พักในตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบเรียบง่ายนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับเป็นเพิงมีกองฟางแล้วก็ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พวกนี้นะครับก็จะกินอาหารอย่างเต็มที่ในตอนกลางวันและตอนเย็นนะครับ เป็นบรรยากาศฟาร์มนะครับเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ น่าสนใจนะครับผมก็เลยลองมาศึกษาดูวิธีการเลี้ยงนะครับแล้วก็วิธีการอนุบาลนะครับ หลายๆอย่างก็ได้ความรู้นะครับกลับไปพัฒนาในฟาร์มของตัวเองต่อ นะครับวิธีการเลี้ยงก็จะมีเทคนิคนะครับมีวิธีการแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่พื้นที่นะครับผมชอบมากเลยนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็โล่งนะครับ อาจจะปลูกต้นไม้เสริมขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้ไก่ได้หลบแดดหลบฝนนะครับในตอนกลางวันเนี่ยจะเหมาะมากนะครับสังเกตดูลูกไก่นะครับน้ำหนักเนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบถึงกิโลแล้วนะครับแต่ว่าขนนะครับ ขนบริเวณหลังบริเวณขานะครับ บริเวณคอนะครับ ยังขึ้นไม่เต็มนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า อาจจะด้วยในตอนตอนเช้าหรือตอนกลางคืนนะครับ มีการจิกมีการตีกันนะครับ ทำให้ขนไก่พวกนี้นะครับขึ้นขึ้นขึ้นยังไม่เต็มนะครับ ขึ้นยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งข้อแก้ไขนะครับ ที่เจ้าของฟาร์มได้บอกนะครับ เพราะว่าเวลาเขามารับซื้อเนี่ยเขาจะดูพวกนี้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องของความสมบูรณ์นะครับของของไก่ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกไก่ที่เกิดมานะครับ ในฟาร์มแห่งนี้นะครับ ก็เกิดแต่ละรอบเนี่ยต้องใช้เครื่องฟัก ประมาณห้าร้อยฟองนะครับ แต่ละสัปดาห์สัปดาห์นะครับ ก็ใช้เยอะพอสมควรนะครับ การอนุบาลนะครับ ก็จะมีคอกเลี้ยงต่างหากนะครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมไปดูมาดูบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลา ฝนตกนะครับ เวลาฝนตกไก่พวกนี้เนี่ยก็จะเข้าไปหลบข้างในคอก แล้วก็มีการจิกกันตีกันนะครับ เพราะว่ามีไก่จำนวนมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ที่พบในฟาร์มนะครับ ส่วนในตอนกลางคืนนั้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีคอกล้อมอย่างดีนะครับ มีน้ำให้ดื่มนะครับ มีไฟให้นะครับ แล้วก็ปิดประตูล็อกเรียบร้อยนะครับ จะออกมาแค่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเข้านอน นี่ครับ พามาชมบรรยากาศในฟาร์ม แล้วก็ เป็นเทคนิคต่างๆนะครับ ที่ได้รับก็นำมาแชร์ประสบการณ์ท่านผู้ชมนะครับ สี่เดือนนะครับ ไม่เกินสี่เดือนนะครับ บางตัวก็ห้าเดือนนะครับ จับขายได้เลย นี่คือลูกไก่กำลังโตนะครับ ประมาณสองเดือน สองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็มีพ่อค้ามารับซื้อนะครับ ส่วนเรื่องของ โรคต่างๆนะครับ ที่เคยเกิดขึ้นในฟาร์มก็เคยมีนะครับ ไก่จะเป็นหวัดนะครับ แล้วก็ซึมนะครับทำให้เวลากินอาหารเนี่ยเวลารักษาเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ สังเกตดูได้ง่ายนะครับ ไก่ตัวไหนซึม ไก่ตัวไหนที่ไม่ค่อยกินข้าว ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ทางฟาร์มก็จะแยกคอกเอาไว้ต่างหากแล้วก็ไปอนุบาลนะครับ จะทำให้ การแพร่ขยายตัวของเชื้อโรคนะครับ ไม่ไปติดตัวอื่น ไม่ไปติดไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานะครับ แล้วก็ถ้ามันตายนะครับ แล้วจะมีการ นำไปฝังแล้วก็กบฆ่าเชื้อเป็นอย่างดีนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งที่เจ้าของฟาร์มได้เล่านะครับ ก็คือในช่วง ฤดูฝนนี้นะครับ ยุงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ต้องมีการป้องกันเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พวกยุงพวกนี้นะครับ ไปรบกวนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าลูกไก่ของเรานั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านที่ดูดูถึง เวลานี้นะครับ ก็น่าจะ ชอบพอสมควรนะครับ ในการเลี้ยงไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดไปนะครับ ก็จะนำไป เป็นข้อคิดนะครับ แล้วก็ปฏิบัติในการเลี้ยงต่อไปนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจลูกไก่นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์มาสอบถามได้นะครับ ผมมีไว้จำหน่ายให้พวกท่านอยู่นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ